ห้าเหตุผลนะครับผมที่ยังไม่ต้องรีบสอย iPhone 13 Series มาใช้งานก็ได้นะครับ ใครมีเหตุผลแบบนี้บ้าง ยังไม่ต้องรีบนะครับผมไปมีอะไรบ้าง หลังจาก iPhone 13 Series เปิดตัวนะครับ ทั้ง iPhone 13 iPhone 13 Pro นะครับ เปิดออกมาหลายคนก็อุ้ยมานั่งคิดนะครับว่าจะใช้งานดีไหม แล้วก็มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ วันนี้ตี๋โอนำห้าเหตุผลนะครับผมที่มาบอกว่าเฮ้ยยังไม่ต้องรีบก็ได้ ถ้าคนที่มีเหตุผลแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ชะลอการซื้อรุ่นนี้ไปก่อนก็ได้ไว้เรารอรุ่นหน้าก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของซีรีส์ห้าเหตุผลนะ เดี๋ยวจะมีลงคลิป ห้า เหตุผลนะครับผมที่ควรซื้อ iPhone 13 Series เหมือนกัน บอกไว้ก่อนกันดราม่านะครับผมเดี๋ยวมีคนว่าโอ้ยมาคอมเมนต์บอกตี๋โอ้ยทำไมห้ามสั่งห้ามซื้ออะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นซีรีส์นะครับมีทั้ง ห้า เหตุผลที่ควรซื้อกับ ห้า เหตุผลที่ข้ามไปก่อนนะอ่ะใครอยากซื้อก็รอห้าเหตุผลนั้นก็แล้วกันใครที่อยากข้ามไปก่อนก็รอดูในคลิปนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมคนที่ชอบสรุปแบบนี้นะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดหัวใจกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอกันแบบนี้บ่อยๆนะครับผมไปข้อแรกนะครับผมคนที่ควรข้ามไปก่อนก็คือคนที่ชอบดีไซน์ใหม่ๆอยากมีอยากเห็นคาดหวังดีไซน์ใหม่ๆใน iPhone 13 นะครับผมก็ต้องบอกว่า iPhone 13 Series ในรอบนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนิดเดียวเองนะครับผมถ้าในฝั่งของ iPhone สิบสอง ไปใน iPhone 13 เนี่ยเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือตัวกล้องนะครับผมเขาวางแนวทะแยงนะครับผมในฝั่งของตัว iPhone สิบสอง Pro ไปฝั่งของ iPhone 13 Pro เนี่ยเรียกได้ว่ามองไม่ออกเลยนะครับผมตัวกล้องก็วางแบบเดิมนะครับผมดีไซน์เนี่ยแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมส่วนกล้องก็จะใหญ่ขึ้นอีกนิดเดียวเพราะฉะนั้นคนที่อยากได้ดีไซน์แบบใหม่ๆอันนี้อาจจะต้องข้ามไปก่อนอาจจะต้องดูรุ่นหน้านะครับผมทำให้มันเห็นเป็นภาพจริงจังมากกว่านี้ว่าเฮ้ยมันมีดีไซน์แบบใหม่มันเปลี่ยนนะครับผมถ้ามองเรื่องที่จอนะครับเรื่องที่จอเนี่ยตัวติ่งนะครับก็ติ่งลดไปนิดเดียวนะครับผมติ่งลดไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องข้ามรุ่น iPhone 13 Series ไปก่อนสำหรับคนที่อยากได้ดีไซน์ใหม่ๆนะครับข้อที่สองครับผมนั่นคือคนที่ต้องการความแรงแบบก้าวกระโดดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าชิปของ iPhone 13 Series ในรอบนี้นะครับผมมีการอัปเดตมาเล็กน้อยนะครับผมจะไม่เหมือนกับรุ่นของ iPhone สิบสอง เทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับอันเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่ามีความแรงมากขึ้นนะครับสเปคแรงมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งใน ซี พี ยู จี พี ยู แต่ในฝั่งรอบนี้เนี่ย Apple เขากลับเอาไปเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้านี้ของ iPhone นะครับผม Apple เขาเทียบ iPhone 13 Series กับแบรนด์ของ Android และนอกจากนี้นะครับผมมีการพูดถึงว่าตัวชิป ซี พี ยู นะครับมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัวของ เอ สิบสี่ Bionic ใน iPhone สิบสอง นะครับและนอกจากนี้นะครับตัวชิป ซี พี ยู เอ สิบห้า Bionic นะครับมีคนพูดว่าตัว สถาปัตยกรรมด้านในเนี่ยคล้ายคลึงกันกับตัว เอ สิบสี่ Bionic ใน iPhone สิบสอง Series เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการอัปเกรดความสามารถความเร็วขึ้นมานิดเดียวเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความแรงของการเล่นเกมจัดๆต้องการหน่วยประมวลผลที่มันแรงกว่าเดิมนะครับแบบก้าวกระโดดอันนี้ข้อนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับผมข้อที่สามนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญนั่นคือเรื่องของการปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกตัว iPhone ของเราความปลอดภัยในเครื่องของเรานะครับก่อนหน้านั้นมีข่าวลือมาว่าตัวของ iPhone ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการเอาการสแกนใบหน้านะครับมาผสมผสานกับการสแกนลายนิ้วมือใต้จอปรากฏว่านะครับจนแล้วจนรอดก็ไม่มีการอัปเกรดในฝั่งของการสแกนลายนิ้วมือที่ใต้จอนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือที่จะทำให้สามารถสแกนใบหน้าทะลุผ้าปิดปากของเราได้เนี่ยกลายเป็นว่าก็ไม่มีการอัปเกรดใดๆนะครับผมตรงนี้คนที่รู้สึกนะครับว่าการใช้งาน iPhone ที่ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้ามันอาจจะสร้างความอึดอัดใจนะครับในที่สาธารณะอย่างเช่นเราไปข้างนอกแล้วเราอยากจะปลดล็อก iPhone ที่ต้องเอาผ้าปิดปากลงแบบนี้นะครับผมกลายเป็นว่าน่าจะไม่เหมาะนะครับน่าจะไม่เหมาะกับรุ่นนี้เพราะว่ามันยังเหมือนเดิมเลยนะครับออกไปข้างนอกก็ยังต้องปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็เอาชักออกมาเหมือนเดิมหรือว่าต้องใส่รหัสโค้ดอะไรต่างๆตามที่เรากำหนดไว้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ให้มันดีขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความหงุดหงิดกับการสแกนใบหน้าอันนี้ก็อาจจะข้ามรุ่น iPhone 13 Series ไปก่อนนะครับข้อที่สี่นะครับผมนั่นก็คือคนที่ไม่ได้เน้นนะครับในการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับคนที่ซื้อ iPhone มาแต่เน้นในประสิทธิภาพเรื่องอื่นมากกว่าแต่ไม่ได้สนใจที่จะถ่ายภาพเป็นแบบระดับโปรหรือว่าถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ cinematic วิดีโอนะครับผมก็อาจจะไม่ต้องรีบสอยมาก็ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย iPhone 13 Series เขาเน้นไปที่เรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอมากๆนะครับผมมีการอัปเกรดในเรื่องของกล้องค่อนข้างเยอะนะครับกลายเป็นว่าถ้าทุกคนซื้อมาแต่ว่าไม่ได้เน้นใช้เรื่องของภาพหรือว่าไม่ได้เน้นใช้เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ควรให้ข้ามไปก่อนก็ได้รอมันมีฟีเจอร์อื่นๆอย่างเช่นการสแกนลายนิ้วมือใต้จอหรือการสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาให้มันเป็นฟีเจอร์รู้สึกมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆเจ๋งๆเพิ่มเข้ามาอันเนี้ยก็รอรุ่นหน้าก็ได้นะครับผมและก็ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ห้านั่นก็คือนะครับใครที่ยังมี iPhone สิบสอง หรือ iPhone สิบสอง Pro อยู่เนี่ยอันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าอัปเกรดมาไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมถือว่า iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับความแรงนะครับผมอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าอันนี้ข้อมูลที่เป็นเครื่องตัวจริงยังไม่ออกมาเอามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับถ้ามันมีข้อเปรียบเทียบที่เป็นฉบับสเปคความแรงว่ามันมีค่าคะแนนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากภาพรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้อัปเกรดจาก iPhone สิบสอง เท่าไหร่คนที่ถือ iPhone สิบสอง Series อยู่ก็สบายใจได้นะครับไม่ต้องรีบอัปเดตมาเป็น iPhone 13 ก็ได้ฮะอ่ะและนี่ก็เป็น ห้า ข้อนะครับ ห้า เหตุผลที่ข้าม iPhone 13 Series ไปก่อนก็ได้นะครับผม ใครมีความเห็นยังไงบ้างนะครับ มีความเห็นแตกต่างกับตี๋โอ หรือว่ามีความเห็นเหมือนกับตี๋โอยังไงเนี่ย คอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงนะครับผม ส่วนใครบางคนเนี่ยดูแล้วเออเหตุผลเป็นไปตามนี้แล้วอยากไปดู iPhone รุ่นก่อนๆนะครับผมสามารถเข้าไปเช็คนะครับ เข้าไปซื้อ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ได้ที่เว็บไซต์ ชี้เป้า ดอท คอม นะครับเขามี Flash Sale เอามาทำราคาให้ทุกคนนะครับผมอยู่ทุกวันเลยมีการอัปเดตราคาทุกวันเลยตี๋โอเข้าไปเช็คแล้วนะครับ ก็เข้าไปเช็คเข้าไปซื้อที่เว็บ ชี้เป้า ดอท คอม ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ใครชอบเรื่องอะไรแบบนี้แน่นอนว่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวได้ในทุกๆช่องทางเลยครับ Facebook YouTube TikTok นะครับผมแล้วก็ล่าสุดมีเปิด Membership ให้ทุกคนนะครับอยากเลี้ยงกาแฟทีมงานนะครับหรืออยากมาดูภาพเบื้องหลังสนุกๆของอาตี๋รีวิวก็มาเป็น Membership ใน YouTube ของเราและได้แล้วนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ตี๋โอขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณมากครับ ไม่ต้องรีบซื้อ